สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีพับผ้านะครับ วิธีพับผ้าเลยนะครับ ก่อนอื่นถ้าเราจะพับผ้า เราก็ต้องมีผ้าครับ นี่ผ้าครับ ต้องเป็นผ้าห่มนะครับ อันนี้ผมพับไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ผมจะกางออกมาแล้วครับ ก่อนอื่นเลย กางมัน แล้วหามุมที่สั้นที่สุดครับ แบบอันนี้กับอันนี้สั้นสุด ให้เราสะบัดมัน พับมันไปครึ่งนึง กับตรงนี้ แล้วยกมันขึ้นครับ จากนั้น เราก็หาส่วนตรงกลางของมันนะครับ นี่ส่วนตรงกลางครับ ถ้ามันไม่พอดีก็ให้เราทำแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราพับครึ่งแบบนี้ไป แล้วก็พับเข้าแบบนี้ แล้วเก็บเข้าที่ครับ นี่คือวิธีพับผ้านะครับ สวัสดีครับ